อารมณ์ไม่จอย <laughs> วันนี้พามากวนแมว แมวจะนอน แมวจะหลับ <laughs> มากวนแมว เป็นไรคะ หืม จะนอนบอกนะเป็นอะไรอ่ะหืม ทำไมต้องหมุนตัวรอบไปรอบมาจะนอนก็ไม่นอน เป็นอะไร หืมเป็นอะไร เป็นอะไร เล่าให้ฟังหน่อยเร็ว เป็นอะไรคะ จะหมุนหมอน โอ้ยจะหมุนหมอน โอ้ยอยากนอนใกล้ๆ <laughs> อยากนอนใกล้ๆนี่บอกฮะ ก็ไม่บอกเนาะ ไม่ให้นอนตักหรอก ขนร่วงเต็มเสื้อเลย